น้องทุกคนนะครับ สวัสดีครับ โอเค ขอบคุณครับ ก็เพิ่งเรียนเลขกันเสร็จนะครับ เป็นไงครับ เหนื่อย เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย พี่ซุปคงสอนดีมากนะครับ จริงๆ พี่ก็เคยเรียนกับพี่ซุปนะครับ จริงๆ <laughs> นะครับ เรียนตั้งแต่พี่ซุปสอนอยู่ ตั้งนานแล้วนะครับนะ ตอนนั้นเด็กเตรียมจะเข้าหมอนะครับ ก็เลยไปเรียนไปเรียนเลขกับพี่ซุปนะครับ ก็ได้อะไรดีๆจากพี่ซุปเยอะนะครับ แล้วก็ความสำคัญของ แกด นะครับ คงมีอาจารย์หลายคนนะครับ เคยพูดไปแล้ว แกด ของเรานะครับ ประกอบด้วยสองส่วนด้วยกัน คือมีส่วนเชื่อมโยงเหตุผล ซึ่งเราจะเรียนกันวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นของภาษาอังกฤษนะครับ แบ่งครึ่งกันอย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะครับ น้องจะเข้าคณะอะไรก็ตาม ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ แกด กันเปอร์เซ็นต์มากเปอร์เซ็นต์น้อยก็แล้วแต่ นะครับ ก็ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ที่เรียนกับพี่ก็ ส่วนใหญ่จะเต็มนะครับนะใช้ใช้ใช้ความเข้าใจเป็นหลักนะครับ ข้ามเลยข้ามเลยนี่ เราจะเรียนกันหลักๆนะครับในในขั้นตอนแรกน้องๆเปิดหนังสือได้เลยนะครับนะ อยู่ในเล่มหนังสือแกดความคิดเชื่อมโยงนะครับ หน้า เริ่มที่หน้าหนึ่งร้อยนะครับส่วนของพี่เริ่มที่หน้าหนึ่งร้อยนะ นั่งได้นะ เราจะเรียนหลักๆกันในในส่วนแรกนะครับคือเรียนสัญลักษณ์กันนะครับสัญลักษณ์ที่เราจะเรียนกันเนี่ยมีอยู่สามสัญลักษณ์ด้วยกันนะครับสัญลักษณ์แรกที่น้องเห็นก็คือส่วนของเส้นตรงนะครับก็คือขีดขีดเส้นตรงนี่แหละนะก็ภาษาคณิตศาสตร์ก็เรียกว่าส่วนของเส้นตรงนะครับคล้ายๆกับว่าส่วนประกอบแทนแทนคำว่านะแทนคำว่าส่วนประกอบตัวอย่างเช่นนะครับเขียนไว้ให้ในหนังสือแล้วนะแล้วก็สัญลักษณ์ที่สองเดี๋ยวเราจะเรียนกันอีกทีนะครับอันนี้แนะนำคร่าวๆนะครับสัญลักษณ์ที่สองคือเป็น ถ้าภาษาคณิตศาสตร์นะครับเรียกว่าอะไรครับรังสีนะครับแต่ว่าเราเรียกให้ตรงกันว่าเป็นลูกศรละกันนะครับลูกศรนะ ความเป็นเหตุเป็นผลนะครับแล้วก็ลำดับก่อนหลังนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสัญลักษณ์ที่สามก็คือเอารังรังสีหรือว่าลูกศรเนี่ยมากากบาทนะครับก็คืออะไรจาก ลูกศรเฉยๆเนี่ยคือทำให้เกิดเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหม มีกากบาทเข้าไปก็เลยเป็นอะไรครับยับยั้งลดลงป้องกันไม่ทำให้เกิดนั่นเองสองสัญลักษณ์นี้คือจริงๆสัญลักษณ์ลูกศรเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนแต่พอน้องทำแล้วน้องได้คะแนนกันเยอะๆกันนะครับคนออกข้อสอบเขาก็เพิ่มสัญลักษณ์ให้เพื่อให้มันยากขึ้นนะครับนะน้องจะได้ผิดกันมากขึ้นนะครับนะก็เลยเป็นสัญลักษณ์ที่สามแทนนะครับนะ โอเค แล้วก็ อ่ะเริ่มเลย นะครับสัญลักษณ์แรกนะครับที่เราจะ เรียนกันนะครับคือส่วนของเส้นตรงเรียนกับพี่เนี่ยจริงๆฟังให้เข้าใจแค่นั้นพอนะครับนะพี่เน้นความเข้าใจเป็นหลักนะครับส่วนของเส้นตรงเนี่ยคือเน้น คือมันแทนคำว่าส่วนประกอบตัวอย่างเช่นองค์ประกอบคุณสมบัติ เราจะเข้าใจสัญลักษณ์นี้ได้นะครับ พี่จะยกตัวอย่างง่ายๆว่าจะมีกล่องอยู่กล่องหนึ่ง นะครับสัญลักษณ์เนี้ยแทน ความเชื่อมโยงระหว่างกล่อง กล่องใหญ่ๆที่อยู่ที่กับ กับลูกบอลน่ะที่อยู่ข้างในกล่อง นะครับส่วนของเส้นตรงจะเชื่อมว่ามันเป็นส่วนย่อยๆส่วนเล็กๆในกล่องอันใหญ่ อันนี้ครับคือความหมายของส่วนของเส้นตรงมันเป็นส่วนประกอบมันมีอยู่ในกล่องนั้นเป็นองค์ประกอบมีคุณสมบัติมีคือได้แก่เช่นอะไรก็อะไรก็แล้วแต่ น้องจะสังเกตจากคำพูดก็ได้นะครับสังเกตจากคำพูดสังเกตจากตัวสอนก็คือองค์ประกอบตัวอย่างเช่นองค์ประกอบคุณสมบัติมีคือได้แก่อะไรก็แล้วแต่นะครับที่บ่งบอกว่ามันเป็นส่วนใหญ่มีมีอันใหญ่อยู่แล้วก็มีส่วนเล็กๆอยู่ข้างในตัวมัน เนี่ยครับคือส่วนของเส้นตรง นะครับ เรียนกับพี่นะครับพี่จะเน้นเรื่องการทำถูกทำผิดก็จะมีการตรวจคำตอบเกิดขึ้น นะครับเหมือนเหมือนเรียนเลขแหละน้องได้คำตอบก็เอาคำตอบนั้นมาตรวจคำตอบนั่นเองคำที่ใช้ในการตรวจคำตอบของพี่นะครับมีคำว่ามีเช่น นะครับอันนี้จดได้นะครับ มีเช่นน้องบางคนยังงงอยู่ก็จดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะอธิบายนะครับว่าจะตรวจคำตอบยังไงนะครับมีคำว่ามีเช่นนะ เรียนกับพี่มีตรวจคำตอบทุกครั้งนะครับ อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างแรกเลยนะครับนะหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ทำไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับข้อสอบแกดนะครับมีส่วนประกอบด้วยกันสองส่วนคืออังกฤษ เชื่อมโยงเหตุผล นะครับ จากประโยคนี้ครับ มีคำที่ขีดเส้นใต้อยู่ทั้งหมดกี่คำครับ สามคำ สามคำนี้ถ้าเกิดตามที่พี่แผนพูดน้องสังเกตดูว่าอะไรมันดูใหญ่สุดครับ ข้อสอบแกดมันดูใหญ่สุด แล้วอังกฤษกับเชื่อมโยงเหตุผลคืออะไรที่อยู่ในอยู่ในตัวมันใช่ไหม ใช่ถ้าน้องสังเกตอย่างนี้ครับอันนี้คือความหมายของส่วนของเส้นตรง คือมีส่วนใหญ่ๆอยู่แล้วมีอะไรอยู่ข้างในตัวมันเอง นะครับอันนี้ น้องรู้ว่าข้อสอบแกดมันใหญ่สุดน้องก็เขียนเลยครับข้อสอบแกด แล้วก็ส่วนของเส้นตรงไปหาอังกฤษแล้วก็เชื่อมโยงเหตุผล นะครับถ้าน้องอ่านปุ๊บ ถ้าเวลาคนเราเข้าใจอันนี้เป็นหลักการเรียนนะครับพี่พี่แผนคิดว่าคนทุกคนเนี่ยมีหัวที่เก่งคนละอย่างกันบางคนก็เก่งเรื่องการจินตนาการใช้รูปภาพคิดภาพได้ ถ้าเกิดใครที่ ส่วนนี้ไม่ค่อยเก่งนักน้องจะสังเกตจากคำพูดก็ได้นะครับในประโยคนี้คือมีคำว่า คือ มีคือ นะครับสังเกตจากคำว่ามีคือก็ได้ อันนี้เป็นคำบ่งชี้ของส่วนของเส้นตรงอยู่แล้วนะครับเจอคำนี้น้องก็ใช้ส่วนของเส้นตรงก็ได้ครับ มีสองแบบนะครับเวลาคิดเวลาเจอข้อสอบอะไรก็ตามคิดทั้งสองแบบนะครับแล้วมันจะถูกนะ อย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งพอเราทำเสร็จปั๊บทำกับพี่แผนทำกับพี่แผนทุกครั้งต้องตรวจคำตอบ คนที่ได้เต็มกับไม่ได้เต็มขึ้นอยู่กับการตรวจคำตอบนี้แหละครับน้องพี่แผนว่าสำคัญมากนะเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดกับพี่แผนไปเรื่อยแล้วจะรู้ว่ามันสำคัญอย่างไร เราตรวจคำตอบสิครับ ลองอ่านพร้อมพี่นะ ข้อสอบแกดแล้วแทนส่วนของเส้นตรงเป็นคำว่า มีก็ได้สมมติแทนคำว่ามีก่อนนะครับข้อสอบแกดมีอังกฤษ มีเชื่อมโยงเหตุผล ตรงกับความเข้าใจในสิ่งที่น้องอ่านไหม ตรงกันความเข้าใจตรงกันอย่างเงี้ยคือถูก นะครับทำทุกครั้งให้ตรวจคำตอบทุกครั้งนะครับอันนี้มันยังง่ายอยู่น้องก็เลยคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวเจออะไรที่มันซับซ้อนมันงงเนี่ยการตรวจคำตอบจำเป็นมากนะครับตัวอย่างต่อไปได้เลย ตัวอย่างต่อไปนะครับตั้งใจเรียนกตัญญูขยันเป็นลักษณะที่ดีของลูกกตัญญูน้องอ่านปุ๊บมีคำที่ขีดเส้นใต้ทั้งหมดกี่คำครับ สี่คำน้องอ่านปุ๊บอะไรดูใหญ่สุดครับ ลูกกตัญญูอยู่ใหญ่สุดเราก็เริ่มเลยครับเริ่มแต่ลูกกตัญญู แล้วก็ส่วนของเส้นตรงไปหาส่วนที่เล็กกว่าถูกไหม นะครับก็มีส่วนของเส้นตรงไปหาตั้งใจเรียนไปหากตัญญูแล้วก็ขยัน นะครับ พอน้องอ่านปุ๊บถ้าใครสังเกตจากคำสังเกตจากคำว่าอะไรครับประโยคนี้ที่จะใช้ส่วนของเส้นตรงน้องสังเกตจากคำว่า เป็นลักษณะ ดูว่าเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมเป็นลักษณะเป็นส่วนหนึ่งก็บ่งชี้ถึงส่วนของเส้นตรง นะครับน้องจะคิดภาพก็ได้สังเกตจากคำพูดก็ได้นะครับคิดทั้งถ้าให้ถูกชัวร์นะอยากได้หนึ่งร้อยห้าสิบเต็มคิดทั้งสองส่วน นะครับดูว่าตรงกันหรือเปล่านะครับแล้วหลังจากทำเสร็จแล้วอย่าลืมตรวจคำตอบพอทำเสร็จปุ๊บ อ่านพี่แผนพี่แผนก็จะอ่านว่า ลูกกตัญญู มีความตั้งใจเรียนมีกตัญมีความกตัญญูมีความขยันถูกไหมน้องอ่านเสร็จปุ๊บเข้าใจตรงกับบทความที่น้องอ่านมาถูกไหมครับถูก นะครับนี่คือความสำคัญของการตรวจคำตอบนะครับ ต่อไป หน้าหนึ่งร้อยสองนะครับ มะเร็งในเด็กนะครับมีอยู่หลายอย่างด้วยกันได้แก่มะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งสมองเป็นต้น อ่านจบปุ๊บถ้าใครที่สังเกตจากคำสังเกตจากคำว่า ได้แก่ถ้าสังเกตจากคำสังเกตจากคำว่าได้แก่ถ้าใช้ความเข้าใจน้องจะรู้ว่าอะไรใหญ่อะไรเล็กครับตัวอะไรใหญ่สุด มะเร็งในเด็กใหญ่สุดแล้วไอ้มะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งสมองเป็นแค่อะไรเป็นแค่ส่วนหนึ่งของมันที่เขาพูดมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นทำแผนภาพเลยครับคิดได้ทั้งสองอย่างนี้แล้วตรงกันเนี่ยเริ่มเลยมะเร็งในเด็กส่วนของเส้นตรงไปหามะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วก็ส่วนของเส้นตรงไปหามะเร็งสมอง ทำเสร็จปุ๊บอย่าลืม ตรวจคำตอบอย่าลืมนะครับอย่าลืมตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบครับมะเร็งในเด็ก จะใช้คำพูดมีก็ได้มีมะเร็งเม็ดเลือดขาวมีมะเร็งสมองถ้าน้องใช้คำว่าเช่นก็ได้มะเร็งในเด็กเช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งสมองความเข้าใจตรงกันไหม ตรงกัน ถ้าน้องตรวจคำตอบแล้วตรงกับสิ่งที่เราอ่านมาในที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าถูก นะครับ ทุกครั้งตรวจคำตอบต่อไปครับ อันนี้สามบทความแล้วง่ายแล้วอันนี้น้องทำเลยครับง่ายๆร่างกายของมนุษย์มีส่วนประกอบหลายอย่างด้วยกันคือแขนขาจมูกปากอ่านปุ๊บ ถ้าเอาตามคำพูดสังเกตจากคำว่า สังเกตจากคำว่า มีส่วนประกอบคืออะไรก็ได้น้องขีดเส้นเลยครับอันนี้คือคำบ่งชี้ให้ใช้ส่วนของเส้นตรง นะครับหรือตามความเข้าใจน้องอ่านปุ๊บอะไรใหญ่สุดครับ ร่างกายของมนุษย์ดูใหญ่สุดแล้วก็มีอะไรมีแขนขาจมูกปากอยู่ข้างในมันใช่ไหม ถ้าน้องคิดภาพได้แบบนี้ก็แสดงถึงส่วนของเส้นตรงเช่นกัน นะครับอ่ะพอตรงกันทั้งความหมายทั้งสังเกตจาก คำพูดหรือสังเกตจากคำได้ใช้ส่วนของเส้นตรงเหมือนกันก็ เขียนแผนภาพเลยครับร่างกายของมนุษย์ส่วนของเส้นตรงไปหาแขนขาจมูกปาก ทำเสร็จอย่าลืม ตรวจคำตอบ นะครับทำเสร็จอย่าลืมอย่าลืมตรวจคำตอบก็จะได้ว่าร่างกายของมนุษย์มีแขนขาจมูกปากตรงกับสิ่งที่น้องอ่านมาไหม ตรงถ้าความเข้าใจตรงกันถูกครับ นะ ขอไล่ที่มาก่อนแล้วกันจริงๆ จริงๆเชื่อมโยงเหตุผลนะครับเกิดขึ้นครั้งแรกเท่าที่พี่รู้ประวัตินะคือตอนที่พี่สอบแพทย์นะครับเป็นวิชาเฉพาะแพทย์ที่สอบตรงเข้าศิริราชนะครับแล้วหลังจากนั้นมาระบบการศึกษาเปลี่ยนเขาก็ดึงเอาเชื่อมโยงเหตุผลนี้แหละมาเป็นข้อสอบแกดเพราะฉะนั้นคือแบบพี่เป็นรุ่นแรกๆที่เคยทำเชื่อมโยงเหตุผลมานะครับเขาก็เริ่มทำตั้งแต่การสร้างแผนภาพ แล้ว ตอนแรกที่พี่สอบเลยนะเขียนแผนภาพสอบนะครับคือสอบสอบตรงตอนนั้นนะเขียนแผนภาพ แล้วก็มีคะแนนพิเศษด้วยนะบอกว่า ความสะอาดห้าคะแนนน้องคิดดูจะสอบเข้าแพทย์อ่ะมีคะแนนความสะอาดห้าคะแนนนะครับความสวยงามแบบว่าห้าคะแนนคือการช่วยมากๆนะครับนะ อยากจะบอกว่าพี่แผนเป็นคนลายมือไม่สวยนะครับแต่วันนั้นน่ะลายมือสวยสุดในโลกอ่ะนะ เพื่อห้าคะแนนนั้นนะครับนะยอมยอมนะครับก็ พอหลังจากนั้นมาคนที่สอบแพทย์มากขึ้นมากขึ้นเขาก็เลยแบบคิดวิธีที่จะเปลี่ยนแผนภาพเป็นการลงตารางนะครับซึ่งเดี๋ยวการเปลี่ยนจากแผนภาพเป็นลงตารางนั้นนะเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันนะครับตอนนี้คือเอาแผนภาพเป็นหลักก่อนนะครับทำแผนภาพถูกเต็มอยู่แล้วนะครับ อ่ะ สัญลักษณ์ที่สอง อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์แรกเริ่มนะครับ สัญลักษณ์ลูกศรเนี่ยพี่แผนจะอธิบายว่ามันมีความเข้าใจในสองแบบด้วยกันนะความเข้าใจสองแบบด้วยกันความเข้าใจแบบแรกเป็นผลทางตรง เป็นผลทางตรงเนี่ยน้องเขียนข้างบนเลยว่าทำให้เกิด ทำให้เกิดนะครับ เป็นผลทางตรงคือทำให้เกิด ทำให้เกิด อันนี้มีที่มาด้วยเนี่ยเรียนกับพี่แผนจะมีประวัตินะครับ น้องจะได้เข้าใจจริงๆอ่ะมันไม่มีคำว่าทางตรงหรอกนะครับในตอนแรกที่เชื่อมโยง มีมาเนี่ยคือมันแค่แบบว่าทำให้เกิดเป็นผลทำให้เกิดแค่นี้เอง แต่มันมีคำว่าทางตรงเข้ามาตอนหลังเนี่ยเพราะว่ามีความสับสนกันในการทำ ข้อสอบเช่นพี่แผนลองยกตัวอย่างนะ ถ้าหนึ่งทำให้เกิดสองทำให้เกิดสาม น้องคิดว่าหนึ่งทำให้เกิดสามปะ ทำปะ ถ้าหนึ่งทำให้เกิดสองทำให้เกิดสามเนี่ย จริงๆหนึ่งก็ทำให้เกิดสามด้วยถูกไหมแต่ ที่พี่แผนสอบมาตั้งแต่พี่แผนปีแรกสอนน้องๆให้สอบเข้าแพทย์มาทำทำเชื่อมโยงเข้าแพทย์ได้ร้อยเต็มแกดได้ร้อยห้าสิบเต็มเนี่ยอยากจะบอกว่าน้องบางคนงงว่าหนึ่งทำให้เกิดสามเนี่ยจริงๆมันก็ควรใช้ได้ แต่เท่าที่พี่แผนทำมาเนี่ยคือมันไม่ได้คือใครที่เติมไปมันจะไม่เต็ม ในปีหลังๆมาเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าเป็นผลทางตรง คือเอาเฉพาะแค่ตรงเท่านั้นอ่ะ คือหนึ่งถ้าหนึ่งทำให้เกิดสองทำให้เกิดสามแล้วเนี่ยน้องจะไม่มีสิทธิ์โยงว่าหนึ่งทำให้เกิดสามอีกมันจะซ้ำซ้อน นะครับเขาเลยกำกับว่าเป็นผลทางตรงเท่านั้น นะครับ นะ ต่อไป ความหมายที่สองของลูกศรเนี่ยนอกจากเป็นเหตุผลโดยตรงแล้วเนี่ยความหมายที่สองของมันนะครับคือ ลำดับก่อนหลัง ลำดับก่อนหลัง ลำดับก่อนหลังคืออะไร น้องสังเกตจากคำว่าแล้วหลังจากนั้น ก่อนหน้านั้นเนี่ยครับคือเป็นลำดับอะครับน้องหนึ่งแล้วสองแล้วสามแล้วสี่แล้วห้า ความที่เป็นลำดับเนี่ย ก็ใช้ลูกศรเช่นกัน นะครับมีสองความหมายนะหนึ่งคือเป็นผลสังเกตจากคำว่าทำให้เกิดหรือว่าใครเก่งภาษาไทยคำที่บ่งบอกว่าเป็นเหตุเป็นผลนะครับเพราะดังนั้นจึง ทำให้อะไรก็ได้ที่มันเป็นเหตุเป็นผลนะครับนะประโยคความรวมแบบเป็นเหตุเป็นผลก็ได้นะครับนะสังเกตจากคำว่าอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลนะจะใช้ลูกศร นะครับตามความหมายแรก คือทำให้เกิด ในตามความหมายที่สองคือสังเกตจากลำดับเวลาเป็นกระบวนการขั้นตอนมีแล้วหลังจากนั้นก่อนหน้านั้นอะไรก็แล้วแต่ ที่บ่งบอกถึงลำดับเวลาขั้นตอนที่มันเกี่ยวเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ใช้ลูกศรเช่นกัน นะลูกศรมีสองความหมายนะครับนะมันก็ใกล้เคียงกันแหละแต่พี่แผนจะอธิบายให้มันชัดเจนถึงทั้งสองอย่างนะครับ คำที่ตรวจคำตอบก็ทำให้เกิดครับง่ายๆนะคำที่ใช้ในการตรวจคำตอบทำให้เกิด นะครับ ถ้าตั้งใจเรียนจริงเนี่ยจะ เรียนจะจบแล้ว <laughs> แกนะ ทำให้เกิดนะครับคำที่ใช้ในการตรวจคำตอบคือทำให้เกิด อ่ะลองดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ความขยันหมั่นเพียรจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ความขยันหมั่นเพียรจะนำมาซึ่งความสำเร็จอ่านปุ๊บ ในการใช้ลูกศรอ่านปุ๊บอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลน้องต้องรู้ทันทีนะครับความขยันหมั่นเพียรจะนำมาซึ่งความสำเร็จอะไรเป็นเหตุครับ อะไรเป็นผลครับ มาปั๊บน้องก็เริ่มจากเหตุเลยครับความขยันหมั่นเพียรลูกศรหาความสำเร็จ เหตุลูกศรไปหาผล นะครับเหตุลูกศรไปหาผลนะครับอ่านเสร็จปุ๊บอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลน้องก็เขียนไว้เลย นะครับ ทำพวกนี้น้องอที่น้องใช้ลูกศรเนี่ยน้องสังเกตจากคำว่าอะไรครับจะนำมาใช่ไหม จะนำมาซึ่งใช่ไหมครับน้องก็เวลาทำน้องก็วงไว้นิดนึงนะครับว่าอะไรเป็นคำบ่งชี้ นะครับจะนำมาซึ่งน้องก็วงไว้นิดนึงแทนลูกศรนะครับ ความขยันหมั่นเพียรลูกศรหาความสำเร็จทำเสร็จอย่าลืม ตรวจคำตอบทำทุกครั้งทำกับพี่แผนทุกครั้งอย่าลืมตรวจคำตอบนะครับ ความขยันหมั่นเพียรทำให้เกิดความสำเร็จตรงกับสิ่งที่น้องอ่านมาไหม ตรงถ้าความเข้าใจเดียวกันตรงกันถูกครับ อย่าลืมตรวจคำตอบนะครับ นะ กลับไปนิดนึงอันนี้ เห็นน้องๆตั้งใจเรียนและพี่แผนจะชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของตัวคำตอบถ้าถ้าอันนี้ความขยันหมั่นเพียรนะ ลูกศรหาความสำเร็จใช่ไหมถ้าน้องสมมุติว่าน้องทำผิดสมมุติว่าน้องเลินเล่อประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่น้องใช้ส่วนของเส้นตรง จะเป็นว่าความขยันหมั่นเพียรลูกศรเอ้ยส่วนของเส้นตรงหาความสำเร็จ ถ้าน้องตรวจคำตอบน้องจะได้ว่าไงครับความขยันหมั่นเพียร เช่นความสำเร็จความขยันหมั่นเพียร มีความสำเร็จน้องอ่านแล้วน้องเข้าใจตรงกับสิ่งที่น้องอ่านไหม ไม่ ถ้าดูเข้าใจแล้วมันแบบเอ๊ะมันไม่ตรงกัน น้องก็ต้องฉุกคิดมาว่าน้องทำผิดหรือเปล่าถูกไหมครับนะอันนี้แหละคือสิ่งความแตกต่างระหว่างคนที่เต็มกับไม่เต็ม นะเออพยายามตรวจคำตอบบ่อยๆนะครับตัวอย่างที่สอง โกรทฮอร์โมนนะครับผลิตขึ้นโดย ต่อมใต้สมองเพื่อจะนำไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตของร่างกายมีคำที่ขีดไว้กี่คำครับ สามคำน้องอ่านปุ๊บมันแสดงความเป็นอะไรครับ ลำดับขั้นตอนต่อเนื่องกันไปใช่ไหม ใช่ไหมครับ พอรู้เป็นลำดับปั๊บก็ใช้ลูกศรอ่ะอะไรเกิดก่อนเกิดหลังครับน้องต้องลำดับนะลูกศรน้องต้องลำดับนะครับอะไรเกิดก่อน อะไรต่อมาอะไรเกิดหลังสุดต้องลำดับนะครับต้องเรียงลำดับด้วยนะ อะไรเริ่มก่อนครับ ต่อมใต้สมองเริ่มก่อน แล้วก็ลูกศรหา โกรทฮอร์โมนแล้วลูกศรหา การเจริญเติบโตของร่างกายทำเสร็จปุ๊บ ตรวจคำตอบครับเราตรวจคำตอบกันอ่านอ่านในใจก็ได้ก็แล้วแต่น้องนะครับต่อมใต้สมองทำให้เกิดโกรทฮอร์โมน ทำให้เกิดการเจริญเติบโตของร่างกายอ่านเสร็จตรงกับสิ่งที่น้องเข้าใจไหมครับ ตรงกับสิ่งที่น้องเข้าใจในการอ่านบทความถูกครับ นะ คือจริงๆแกดมันก็จริงๆไม่ได้ยากกว่านี้นะครับเพียงแต่เพิ่มจากสามคำเป็นสิบคำเท่านั้นเอง นะครับ นะตอนนี้มันสามคำอยู่เดี๋ยวมันจะค่อยๆเพิ่มนะครับอ่ะต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะครับเปลี่ยนหน้าเลย การก่อวินาศกรรมนะครับเป็นเหตุให้เกิดมลภาวะทางอากาศมีคำว่าเป็นเหตุให้เกิดถูกไหมมีคำว่าให้เกิดถูกปะคุ้นๆกับอะไรไหมทำให้เกิดใช่ไหมครับนะเห็นคำนี้ก็นึกถึง ลูกศร บ่งชี้ขนาดนี้บ่งถึงลูกศร หาสิครับสองคำนี้อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลครับการก่อวินาศกรรมเป็น เป็นเหตุก็ต้องเริ่มเริ่มก่อนการก่อวินาศกรรมลูกศรหา มลภาวะทางอากาศทำเสร็จอย่าลืมตรวจคำตอบ นะครับตรวจคำตอบปุ๊บการก่อวินาศกรรมทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศเข้าใจตรงกันไหมตรงกันเข้าใจตรงกับสิ่งที่น้องอ่านจบนะครับถือว่าน้องถูก ถ้าบางคนทำผิดเป็นส่วนของเส้นตรงน้องก็จะได้ว่าการก่อวินาศกรรม มีมลภาวะทางอากาศการก่อวินาศกรรมเช่นมลภาวะทางอากาศพอน้องตรวจคำตอบปุ๊บ เอ๊ะมันไม่ใช่กับสิ่งที่เราอ่านมาน้องก็จะแก้ไขน้องก็จะทำใหม่น้องก็จะได้เต็ม นะครับ ตัวอย่างต่อไป การกินจุกกินจิกนะครับจะทำให้เกิดโรคอ้วนอันนี้ชัดเจนนะครับมีคำว่าทำให้เกิดน้องก็แทนไปเลยครับนะ ทำให้เกิดนะครับบ่งชี้ถึงลูกศรใช้สัญลักษณ์ลูกศรมาปั๊บก็ทำเลยครับ การกินจุกกินจิกลูกศรหาโรคอ้วน การจุกกินจิกลูกศรหาโรคอ้วนตรวจคำตอบนะก็แทนคำเดียวกันเลยครับอันนี้ใช้คำเดียวกันการกินจุกกินจิกทำให้เกิดโรคอ้วนตรงกับสิ่งที่น้องอ่านแน่นอน นะครับ สองสัญลักษณ์หลักๆที่เกิดขึ้นมาก่อนนี้เข้าใจไหมครับพอพอแบ่งแยกได้ไหม นะครับใครไม่เข้าใจหรือตามไม่ทันยกมือขึ้น ใครมาทีหลังก็มีบ้างอ่ะสองสัญลักษณ์นี้แหละครับส่วนใหญ่ที่น้องๆจะผิดกันไม่ว่าน้องจะสอบแกดหรือแพทย์ก็ตามสัญลักษณ์ที่สามค่อนข้างที่จะง่ายกว่าส่วนใหญ่ที่เขา ผิดกันที่สับสนกันคือสองสัญลักษณ์นี้นะ สัญลักษณ์แรกนี่แผนจะทวนนะครับสัญลักษณ์แรกส่วนของเส้นตรง มีคำที่บ่งชี้ในความเป็นส่วนของเส้นตรงเนี่ยมีอะไรบ้าง มี เช่น มีอะไรครับส่วนประกอบอะไรครับ ได้แก่อะไรครับ คืออะไรอีก อะไรนะครับ เป็นลักษณะเออเป็นลักษณะเป็นส่วนหนึ่งใช่อันนี้ก็เป็นส่วนของเส้นตรงเนี่ยคำพวกนี้น้องสังเกตคำพวกนี้น้องก็สามารถคิดถึงส่วนของเส้นตรงได้ หรือถ้าน้องอ่านแล้วรู้สึกคิดว่ามีกล่องใหญ่ๆและไอเนี่ยเป็นส่วนย่อยๆอันนี้ก็คือเป็นความหมายของส่วนของเส้นตรงเช่นกัน นะครับอันนี้คือความหมายของสัญลักษณ์แรก ของสัญลักษณ์ที่สองลูกศร พี่แผนบอกว่ามีความหมายที่เอาให้เคลียร์ก็คือมีสองอันนะครับอันแรกคือ ทำให้เกิดเป็นผลทางตรง โดยตรงเท่านั้นนะครับถ้าเขาเขียนมาว่าโดยอ้อมไม่นับ ไม่นับนะ เคยมีโจทย์ข้อสอบออกปีหนึ่ง ที่ผ่านมาสักปีนะครับมีคำว่าเป็นผลโดยอ้อมน้องก็ ไม่ต้องไม่ต้องใช้ลูกศร นะครับคือเข้าใจไหม เขาบ่งบอกว่าเป็นผลทางตรงทำให้เกิดทางตรงเท่านั้น ค่อยใช้ลูกศร นะครับแทนคำว่าทำให้เกิด อีกความหมายหนึ่งคือเป็นลำดับกระบวนการที่ต่อเนื่องกันไป นะครับหนึ่งแล้วสองแล้วสามแล้วสี่แล้วห้า นะครับ ก็ใช้ลูกศรเช่นกัน โอเคนะ ต่อไปสัญลักษณ์สุดท้ายนะครับที่พี่แผนบอกว่าง่ายหน่อยนั่นก็คือ มันก็คือเอาสัญลักษณ์ที่สองมาแล้วเติมกากบาทเข้าไปนะครับ สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรเนี่ยคือทำให้เกิดใช่ไหมเติมกากบาทไปก็กลายเป็น ไม่ทำให้เกิดนะครับเพราะฉะนั้นความหมายเนี่ย จริงๆของมันคือไม่ทำให้เกิด คำที่ใกล้เคียงก็คือพวกยับยั้งลดลงป้องกันไม่ทำให้เกิดนั่นเอง นะครับ ยับยั้งลดลงป้องกันไม่ทำให้เกิดอยู่ในหนังสือแล้วนะ คำที่ใช้ในการตรวจคำตอบนะครับก็ ยับยั้งป้องกัน นะครับ จริงๆสี่คำนี้น้องใช้อะไรก็ได้นะครับมันเป็นสัญลักษณ์ตัวเดียวที่มันมีความหมายทางลบอะ ทางเนกาทีฟทางทางลบอะครับไม่ไม่ทำให้เกิดทำให้ลดลง ป้องกันยับยั้งไว้เหนี่ยวรั้งไว้เป็นอุปสรรคต่ออะไรก็ได้ที่เป็นความหมายทางแบบลบอะ ตัวนี้ทางนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะแบ่งแยกกับสองสัญลักษณ์แรกชัดเจน ใช่ไหมครับนะคำนี้จะมีคำที่เป็นลบอะทำให้น้อยลงทำให้ลดลงเป็นอุปสรรคขัดขวางอะไรก็แล้วแต่นะครับจะใช้สัญลักษณ์นี้ นะครับ ได้เลยมาดูตัวอย่างกันนะครับ ส่วนใหญ่ของสัญลักษณ์นี้ไม่ค่อยยากนะครับสัญลักษณ์แรก เอ้ยตัวอย่างแรกนะครับการใช้สนับแข้งช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุขณะเล่นฟุตบอลสังเกตคำว่า ป้องกันเห็นโตๆเลยชัดเจนนะครับก็เปลี่ยนคำว่าป้องกันเป็นสัญลักษณ์แทนถูกไหม นะครับ แผนภาพที่ได้ออกมาคือการใช้สนับแข้ง เครื่องหมายยับยั้งไปหาอุบัติเหตุขณะเล่นฟุตบอล นะครับ ทำเสร็จก็อย่าลืมตรวจคำตอบทุกครั้งนะครับการใช้สนับแข้ง ก็ยับยั้งก็ได้ป้องกันก็ได้อุบัติเหตุขณะเล่นฟุตบอลหรือถ้าน้องถนัด เบสิกก็ไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขณะเล่นฟุตบอลความหมายก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ นะลูกศรทำให้เกิดเครื่องหมายยับยั้งก็คือไม่ทำให้เกิดนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไป หากสอนให้เด็กเรียนรู้วิธีการว่ายน้ำที่ถูกต้องแล้วนั้นจะเป็นการยับยั้ง <laughs> เห็นว่ามีคำว่ายับยั้งน้องก็วง โตๆเลยครับนะ ก็บ่งชี้ถึงเครื่องหมายยับยั้งอยู่แล้วนะครับ ยับยั้งการเสียชีวิตทางน้ำของเด็กได้เป็นอย่างดีทำแผนภาพเลยครับก็เด็กเรียนรู้วิธีการว่ายน้ำที่ถูกต้องนะครับใส่เครื่องหมายยับยั้งไปหาการเสียชีวิตทางน้ำของเด็ก นะครับ ทำเสร็จอย่าลืมตรวจคำตอบอันนี้ก็แทนคำว่ายับยั้งตรงกับสิ่งที่เขาให้มาพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นความหมายต้องเหมือนกันอยู่แล้วนะ แทนคำว่ายับยั้งนะครับ ต่อไป หน้าหนึ่งร้อยหกนะครับหน้าหนึ่งร้อยหก ตัวอย่างด้านบนนะครับการกินวิตามิน บี นะครับจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคปากนกกระจอกได้ นะครับอันนี้มีคำว่าอะไรครับ มีคำว่า ลด ใช่ไหมครับมีคำว่าลดปั๊บน้องก็วงไว้ อะไรก็ตามที่มันทำให้ลดลงทำให้น้อยลงนะครับก็ใช้เครื่องหมายยับยั้ง นะครับ ทำการกินวิตามิน บี ใส่เครื่องหมายยับยั้งไปหาโรคปากนกกระจอก นะครับ ทำเสร็จก็อย่าลืมตรวจคำตอบว่าการกินวิตามิน บี ยับยั้งลดลงป้องกันไม่ทำให้เกิดโรคปากนกกระจอก ตรงกับสิ่งที่น้องอ่านมาถูกต้องครับ นะทำเสร็จอย่าลืมตรวจคำตอบทุกครั้ง ตัวอย่างต่อไปครับ ใครที่จะออกจริงๆมันมีตัวอย่างที่น้องผิดกันบ่อยๆอยู่หลังจากนี้อีกนิดนึงนะทนอีกหน่อยนะ <laughs> นะครับตัวอย่างต่อไปการกินอาหารครบทั้งห้าหมู่นะครับจะทำให้โอกาสในการเกิดโรคกระเพาะลดลง อันนี้มีคำอยู่สองคำคือคำว่ากินอาหารครบทั้งห้าหมู่กับคำว่า โรคกระเพาะ คำบ่งชี้ในการใช้สัญลักษณ์นี้คือคำว่าอะไรครับ คำว่า ลดลงนะครับใครจะตอบทำให้นะ นะครับมันก็คือทำให้ลดลงนั่นเองพอทำให้ลดลงปั๊บน้องก็จะใช้เครื่องหมายยับยั้ง นะครับกินอาหารครบทั้งห้าหมู่เครื่องหมายยับยั้งไปหาโรคกระเพาะน้องตรวจคำตอบปุ๊บจะได้ว่ากินอาหารครบทั้งห้าหมู่ยับยั้งโรคกระเพาะยับยั้งลดลงป้องกันไม่ทำให้เกิดโรคกระเพาะ ตรงกับสิ่งที่อ่านมาจบ แต่ถ้ากดไปอีก ถ้าคำที่ให้อันนี้คือความแตกต่างนะทุกคนดูในสไลด์นะครับอันนี้ไม่มีในหนังสือนะ ถ้าพี่แผนขีดสองคำประโยคเดียวกันเลยนะกินอาหารครบทั้งห้าหมู่ จะทำให้โอกาสในการเกิดโรคกระเพาะลดลงแต่ว่า โรคกระเพาะลดลงอ่ะพี่แผนขีดเป็นคำเดียวกันหมด ถ้าเขาขีดมาแบบนี้น้องจะใช้สัญลักษณ์อะไรครับ ใช้อะไรใช้อะไรครับ ใครใช้ส่วนของเส้นตรงยกมือขึ้น ใครใช้ลูกศรยกมือขึ้น ใครใช้เครื่องหมายยับยั้งยกมือขึ้น ถ้าเขาขีดมาเป็นแบบนี้ ให้ใช้ลูกศรนะ